ไอ้นี่นะเอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่นะ ถอยมาก่อนก็ได้
ยืนให้ด้วย เอาเลย
เออเออเออ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้เยี่ยมไปเลย โอ้ let's go เอาตายเหรอ
ตายดิ
ยืนเลนให้ไม่ไหวนะ
เอ้ยยืนไปก่อน เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ฮัลโหล ฮัลโหล เออฮัลโหล นอนหลับอะ
ตายซะดิโป้
อ๋อ ไงเปิดดิ
จะสู้ยังไงเนี่ยห้าสี่
โดนเลย
พุ่งเข้าไปเข้าอ่ะพุ่งเข้าเปิดเออน่ะเออน่ะเออน่ะเออโอ้โอ้โอ้ไม่โอ้มา ตายแล้ว
เฮ้ยไปไหน
อ้าวอยู่อ่ะ อยู่อีกอ่ะ
ยาก็มีน่ะไอ้เก็บดิ
อ๋อโอเค thank you Batman
ไปรอโดดเลย อยู่ในป่าเลย เออมาข้างบนไม่มีใคร
อู้อู้ฟินิกฟินิกฟินิกมา เล่นมันนะ
เออ โดดเลย
โอ
เออโดนหยุดอันติ
้ย โอ้ skill อะ skill ฟินิกมันแรงแล้วก็โอเวอร์เลเตอร์มันก็ล็อกไว้อีกโอ้นี่มัน
นี่แหละไง
จัดทีมมาจะชัด
นี่มัน
เจอคู่ทีม
ไม่มีใครมาช่วยเลยสัส
ทีมมันชอบบวกไง
ทีมเราก็ไม่มีใครมา
ดูแบ็กแมนเด็กดูแบ็กแมนแบ็กแมน ยืนดียืนดี เราเสียพ่อมา โอ้ล่างโอ้บนล่างโอ้ล่างก็มีหนึ่งโอเค แพ้เถอะ เราจะไม่ถอย ไปล่าง เร็ว
กำลังไป
โอ้ย
โดดเลย
เดี๋ยวดิมา
เอาเลย
ฟินิกเนี่ย มาเลย อ๋อ อ๋อ เอาโดน skill มาใส่ไม่เนียนอีกโอ้ อ้าวเดินเข้า ulti ฟินิกอีก โอ้ยอย่างแรง ฮาตายะยืนบวกแล้วรู้ดิ อืม ผมไม่เอาดูดเลือดเลย
เขาก็เลยแล้ว
อืมไม่กลับอ่ะแต่ดันอ่ะ
เออ ไอ้นั่นมันดันอ่ะกลางอ่ะเออเราดันก็ได้ เออเรากำลังกลับไปกันแล้ว
เจ็บ กลับไปกันเยอะแล้ว
เออ
เอาแล้วทำไมมันไม่ว้ากลับบ้านนะ
เออ
อ๋อเดินเดินอ้อมเดินอ้อม เข้าทีนี่ อือรถแหลกรถแหลกเอานะ ฟินิกมาแล้ว
เอาเลย
ไอ้ป้อมมัน
เอาเลย
อ๋อ
เอาถอยเอา
ยืนแรกอะยืนแรกอะมีปัญหาเออตาย ตาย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 แน่แน่ตายแล้ว ระวังอะไร มันมันดูแหลกๆปกติไม่แหลกขนาดนี้เนี่ย โอ้อะไรเยอะแยะโอ้มาโอ้มา โอ้มามามา ตาย
โอ้โห
ตามมาฟินิกอ่ะ อ่า
เอา
อืมอืมโอ้ skill มันได้ได้จังหวะพอดีนะ
เอาดิเอาดิเอา
ไอเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยผู้หญิงเนี่ย เนี่ยแม่
เออที่ไหนไหน
นางชนีจักรวาลอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยดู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  นี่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า เย้
เอาดิเอาดิ
รู้สึก บนอะ บน บนอะใครก็ได้ไปบนที
มีเกิดอีกแล้ว
มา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 โอ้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 
โดดดิ
โอ้โอ้ระเบิดระเบิดระเบิดตัวมีระเบิดเออ เดินมาหา ดีนะที่อึด
เออ
มามามาเอามา
ก็โดดดิ
ได้อยู่นะเนี่ย
โดดดิ อืม
โอ
ไหน้
ยโอ้ยไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้โอ้ยเออ อย่ามาดูถูกนะฟินิก อย่ามาดูอย่ามาดูถูก อ้าว อูลิโป้ไม่อย่าเดินมาหา ถอยถอยถอย
ตันเลย ตันมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยกดไม่ติด
ไก่ช่วยกูด้วย ไอ้ไก่
โอ้มันอย่าหนีอย่าหนีโอ้ตามไม่ทันโอ้
<laughs>
เออ ตายซะเถอะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน มันจะ skill พุ่งใส่โอ้จะตามยังไงดี โอ้เซ็งเซ็ง รู้จะทำไงดี ทีมหัวขวด
อยู่
ผมนี่ skill เลย สเกลสเกลต้องออกเสียงสเกลสเกล โจมตี
อุ้ยโคตรแรงเลย
อะไรอะตัวอะไร
ไอ้แค่
ขอแย่งไปแล้วนะ
เฮ้ยไปไกล ไปแปลงร่างเลย
ยังไปหาฟินิกซ์กัน ฟินิกซ์มีธุระ แบ็กแมน เก็บแน่นอน ผมไม่กะมาล้าเต็มที่แล้วเนี่ย เคลียร์เลนหน่อยเคลียร์เลน
ทีมมันกากเลย
หืม
เรามันไม่ได้นะ
ดูดูบัตเตอร์ไฟล์ไปทำอะไรอ่ะดูเลย มี skill ไม่ใช่เหรอมันสามารถ skill ใส่ชีวิตได้ไม่ใช่เหรอแต่ไม่ใช้อ่ะ
เออไอเจมา
โอ้โอ้ไม่อู้ อู้ ulti ulti อีกโอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะ
นี่มันทีม perfect
เพอร์เฟกต์ที่อะไรเพอร์เฟกต์
perfect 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 แบบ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  ดูดินาตาย่านาตาย่ายืมมาเปิด ulti ใส่แล้วก็ ไอตัว เขียวๆเหมือนกันอ่ะชื่ออะไรอเลเตอร์อ่ะ อ่า มันก็ล็อกไว้อยู่นิ่งๆไง
อืม
เอามาไอนาตาย่าก็ยืนยิงสบายเลย
ก็ใช่
ชีวิตจบเลย
ก็มันมาด้วยกัน
อืมเชื่อเลย อ่าไปไปเลนกลางด้วยกันอีก ต้องแอบตีต้องแอบตีแต่ตอนนี้ไม่อยากตีต้องการจะบวก อุ้ม ผมนี่จะเปิดให้เลยเนี่ยผมไม่พุ่งไปเปิดเลย โอ้ย อ่ะ
กลางเลย กลางเลย
กลางมากลางกลางกลาง
โดดดิ ถึงไหมนะ
ฮะยัง
เออ
มาห้าสี่สามสองหนึ่งอเลสเตอร์
เฮ้ยตอนนี้
ตายไปซะ เกลียดมากเลยตัวเนี่ย อวกาศเนี่ย มันคือราชินี
คือโลกิ
โลกิ โอ้ย skill
ล่างมา อืม
แบ็คแมน เอ่อโอ้โหสองตัว
อ่า
เดี๋ยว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 กลับเดี๋ยวกลับ
อืม อืมอืม
กลับก่อนกลับก่อน โอ้โหมีเนี่ยมีเนี่ยเนี่ย โอ้ยกลางเออบัตเตอร์ไฟ เออน้องเนยเออเนยบินลุย
เหมือนเลย
มีความ ไม่พึงประสงค์ อุ้ยอันติ
โอ้ กัน
สกิลอันติมาแล้ว แอะ โอ้ แอะโอ้ เอานะแทงนะ จะแทงแล้วนะ
มันทักที
เหรอฮะ
แต่ก็ตายตายแล้ว
อ้าวตูมอะไรเนี่ย โอ้ได้แป๊บ เกิดใหม่แป๊บ โอ้ยกด
จบแล้ว
ไม่
อืม แพ้แล้ว
แพ้แน่ๆเลย เซ็งเลย ทีมหัวขวด เป็นทีมที่ กระหล่องก้องมาก ดูแต่ละคนดิ แบ็กแมนเล่นดีมากอืมดีดีจริงๆนะ
นะ
อืมดีจริงๆ หรือโปแบบเมามันบัตเตอร์ไฟเข้า เข้ามาจะรับอย่างเดียว บัตเตอร์ไฟไปทำอะไรอยู่ที่ไหนหรือ ข้าจะเคลียร์เลนเข้าใจ เอ้า ไปกลางไปกลาง ไปกลางเต็นท์เร็วไปกลางเต็นท์
เอาดูเอาดูซ้าย
อืมอืมได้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 เอือด
เอาเลนซ้าย
ตายไปซะเลสเตอร์ เก็บทั้งทีม เยี่ยม เก็บทั้งทีมอ่ะ
งานเลย
เมามันมากเลยนะเก็บทั้งทีมเลยเนี่ย ดัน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  ดัน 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 ดันเลยดันดันเดี๋ยวตามไปสมทบดัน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 
โอ้โห อืม งั้นได้ไหม
โอ้โอ้โอ้ นี่อย่างนี้สิเขาถึงเรียกว่าทีมเวิร์ก เวิร์กพอยต์
ดันแล้วเนี่ย
อืม เอานะ เอานะ
เฮ้ยไม่ได้เลย
อืม อืมลิปโป้
เออ
โอ้โอ้เจ็บ
อ่า ไม่เคยตายเลย
โจมตี เร็วเร็วว้าอย่าเพิ่งตีดิแบ็กแมน โอ้แบ็กแมนเดี๋ยวดิ
เออ
เดี๋ยวแบ็กแมนบอกให้ไปตรงนั้นอ่ะให้ตีอ่ะให้ตีให้ตีของ
ไม่ได้ อิน
จะจบเกมไม่ เอาเลยเนี่ยเปิดให้แล้วเนี่ยมีคนเปิดมาโอ้
เออ
ยเจ็บเจ็บ
ตีแม่งเลย
นี่ไม่ตายหรอกโอ้อะไรอ่ะ ไม่ตายง่ายๆหรอก นี่จบเกมเลยเป็นไงอ่ะโธ่อะไรอ่ะ เฮ้ยเหนื่อย อู้พอกัน พอแค่นี้กัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่น ต่อ น่าแรงเพิ่มน่าอีกครั้งเดียวเองอ่ะ
ตีแม่งแล้วจะทับตีแม่งเลย
อะไรเนี่ย
เหรอ เหรอเออ